สวัสดีเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Guide Nong อยู่นะครับ วันนี้ ผมกับบางบ่าวนะครับ ผมบางบ่าวทักทายหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่เขื่อนบางกำปรัดนะครับ ผมเขื่อนบางกำปรัดที่ อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ ผ่านมาแล้วก็แวะตกปลานะครับ ก็ มีอะไรบางอย่างมาเซอร์ไพรส์บางบ่าวนะครับ ผมก็เดี๋ยวดูกันว่ามันคืออะไรครับผม อ๋อ นี่นะครับ ผมมีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งบางบ่าวน่าจะไม่รู้จักนะครับผม ได้มาเมื่อเช้านะครับ สั่งไปแล้วก็มีคนมาส่งนะครับนะหาก่อนอยู่ตรงไหนนะครับ มันคือ นี่ฮะ นะครับ นี่คือ ลูกไหนนะครับ ผม ลูกไหนเป็นผลไม้นะครับ ผลไม้ที่ปล
แอปเปิ้ลู
กมากแถวแถวภาคเหนือบ้านเรานะครับ ผม ไม่ใช่ลูกแอปเปิลบัง <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึง นะครับ ลูกไหนนะครับบัง เคยกินไหมลูกไหน
ไม่เคย
เคยเห็นไหม
นี่เพิ่งได้เห็นครั้งแรก
นี่ครับลูกไหนบางบ่าวบอกว่าเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ผมเดี๋ยวจะ มาดูกันนะครับ ว่าเรากินเข้าไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
กินลูกไหน
ลูกไหนครับ ลูกไหนบัง
ไม่รู้นั่นนะลูกไหนู
ล กนี้นะ
ลูกนี้
ลูกนี้ไม่ต้องถามว่าลูกไหนนะ <laughs> ลูกนี้นะ
นี่
หรือว่าลูกไหน
ลูกนี้ลูกนี้อะไร
<laughs> ลูกไหนหรือลูกนี้ <laughs> อ่ะไปบ้างลองจิ้มเลย
กินแบบไหนไง
มันกินทั้งลูกกินทั้งเปลือกเลยบางอีกัดเลยก็ได้ด้วยบางอีเอามีด
แต่ ฟันดีฟัน
นะครับบางบ่าวก็ทำการ ปอกลอกแล้วนะครับผม <laughs> บางไม่เคยกินนะ
ไม่คุย
นี่ครับ
กาฟี
<laughs>
มันมีเม็ดในตัวนะ
มีเป็นอะไร
มีมา
บางดึงออกมาแขนก็ได้บางผ้า ให้รอบเลยถึงบางแบะออกมา ผ้าให้รอบก่อนผ้าให้รอบถึงแบะออกมา
มันอยู่นี่
หน้ากล้องหน่อยหน้ากล้องหน่อยยกจกยกทุกๆนิดนึง นี่นะครับ ข้างในนะครับ เป็นอย่างนี้สีเหลืองๆนะครับ ผม มีเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับผมเหลืองๆช้ำๆน่ากินได้บ้าง
ลองเลยสิ
ลองนี่ก็แล้วนี่นั่นผ้าไปเลยใช่ไหมโอเค ลองกินไม่ต้องนู่นแล้วกินแบบนั้นเลย
รสชาติมันอะไร
ลองกินดู ผมก็บอกไม่ถูก
อืม เป็นไร
ผัดพื้นบ้าง รสชาติ
ออก เปรี้ยวมัน
มันด้วยเหรอ
มันหวานน้อย
เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆไหม
หอมหอม
หอมไหม หอมไหม มันแข็งหรือมันหนุ่ม
ขนม
หนุ่มๆนะครับหนุ่มๆเหมือนอะไรอ่ะ
ไม่เค็ม
ลองเปรียบดิ
มะเหมี่ยว
เหมือนมะเมียวอะ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณมะเมียวเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
ร่อยไหม
ร้อย
ร่อยนะ <laughs> ลูกไหนนะครับท่านผู้ชม ไก่น้องนะครับไก่น้องเคยกินลูกหนึ่งเมื่อเช้านะครับผม ลูกไหนนะครับปรากฏว่า เพิ่งแปรงฟันมานะครับก็เลยไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะออก หวานหวานหอมหอมๆนะครับผม หวานหวานหอมหอม
เนื้อไม่แข็งเนื้อนิ่ม
นะครับ
กรอบ
เนื้อนิ่มๆฉ่ำๆน้ำนะฮะดูนะฮะ กรอบๆนิ่มๆกรอบๆฉ่ำๆน้ำนะครับแต่ว่าเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าไก่น้องลองกินนะครับ
เปรี้ยว
ก็ลองเอาไป
กินวิดีเนาะ
จิ้มกับ เกลือนะครับจิ้มกับเกลือหน่อยนึงซึ่งพอโดนเกลือเข้าไปนิดนึงนะฮะความหวานมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับความหวานความเข้มข้น จะเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆเคยกินแบบไหนนะครับลูกไหน ลูกไหนลูกไหนลูกนี้เลยฮะเพื่อนๆเคยกินด้วยวิธีไหนแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาถาม มาถามมาเล่าให้ไกด์น้องฟังมั่งนะครับผม ก็เดี๋ยว ไกด์น้องจะลองชิมดูนะฮะว่าเป็นยังไงบางผ้าผมดี
อย่างนี้นะ
เอานี้เอาอันนี้ นะครับ โอ้ชิ้นใหญ่จัง นี่นะครับ ลูกไหนนะครับลูกไหน แถวอื่นนะครับภาคอื่นเรียกว่าอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกบ้างแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ ไกด์น้องอยู่ภาคใต้อยู่จังหวัดกระบี่นะครับก็ไม่เคยเจอบ้างนะ
ไม่รู้
ไม่เคยเจอนะฮะไม่เคยทราบว่ามันมีแถวแถวจังหวัดกระบี่หรือแถวภาคใต้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาชมชิมชมชิมชิมชมชิม <laughs> มาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
น่ากิน
บางผมกินหนึ่งเมื่อเช้าผมเพิ่งแปรงฟันมา
เปรี้ยวมากเลย
ซึ่งมันก็เลยเปรี้ยวมาก เรื่องเป็นคนละลูกกัน
ไม่รู้นะแต่ว่าน่ากินมาก
ไม่รู้ นะ มัน
ว่าน
เดี๋ยว ว่านห้อม
เปรี้ยวอมหวานหอม
ว่านห้อม เมื่ออะไรวะ นึกไม่ออก
หนึ่งไม่ออกแต่เปรียบเทียบไป
ลูกเฟืองมาเฟืองว่านว่าน
อืมอืมเป๊ะใช่
ลูกเฟืองตอนนี้ที่ว่านว่านหมากๆนะครับคล้ายมะเฟืองครับ
อืม
รสชาติคล้ายมะเฟืองหวานแต่ว่า รสสัมผัสนะครับมันจะกรอบมันจะอร่อยกว่ามะเฟือง คล้ายมะเฟืองหวานครับ อร่อยครับ อร่อยกว่าที่เคยกินเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้ามันเพิ่งแปรงฟันมามันก็เลยไม่ค่อยอร่อย นะครับผม ก็ ลูกไหนนะครับ สรุปว่า อร่อยนะครับผมใคร
นี่นี่นี่ลูกนี่
เคยกินนะครับ ลูกนี้นะฮะไม่ใช่ลูกไหนนะครับผม ใครเคยกินนะครับคอมเมนต์มาบอกหรือว่ามันมีกี่แบบกี่ชนิดอะไรยังไงนะครับผมคอมเมนต์มาบอก Guide Nong กันบ้างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปตกปลากับบางบ่าวอีกนะครับผม ฝาก กดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ช่อง Guide Nong ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ